สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับช่องเมนี่ชาแนลคือเก่าจ้าโอ้มีหยังหลายดอกค่ะมื้อนี้หิวส้มค่ะพอดีว่าพี่สาวใจดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นได้ฝากไอ้น้ำปลาหวานนะคะมาให้ค่ะพี่กิ๊กนะคะเพิ่นฝากมาให้จากจันทบุรีนะคะก็ขอขอบพระคุณพี่กิ๊กมากๆนะคะขอบคุณพี่กิ๊กด้วยค่ะพี่กิ๊กพี่สาวคนสวยของพวกเรานั่นเองนะคะที่เพิ่นใจดีค่ะส่งน้ำปลาหวานมาให้ถึงแล้วนะคะแล้วก็ได้ อันใส่พริกใส่หอมแล้วก็ใส่กุ้งแห้งพี่น้องจ้าเป็นตาแซ่บค่ะขอให้พี่กิ๊กมีความสุขความเจริญนะคะที่แบ่งปันน้ำปลาหวานมาให้น้องได้กินแล้วค่ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้า มาค่ะบัดนี้พี่น้องอาจสิบ่ค่อยเห็นปานใด บ่มีถ้วยใสถ้วยใสแตกแล้วพี่น้องจ้านี่น้ำลายแตก มาค่ะมาค่ะมาค่ะพี่ๆเดอะแก๊งนะคะเสียดายเนาะพี่น้องเนาะมันบ่เห็นอันนี้นะมันถ้าเป็นอันถ้วยใสๆก็สิ เห็นชัดอยู่ มาค่ะบัดนี้ อุ้ยพี่น้องจ๋า ยั่วๆเลยค่ะ เห็นไหม เห็นไหมอุ้ยเพิ่นว่าน้ำปลาหวานแซ่บพี่น้องเพิ่นกะ พี่เพิ่นกะส่งมาให้ล่ะ อืม อืมแซ่บ อืมแซ่บพี่น้องจ๋าอืม ขอบพระคุณมากๆนะคะพี่กิ๊กมาเด้อค่ะพี่ๆเดอะแก๊งแล้วก็ พี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักของมินี่สุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ พี่น้องจ้าแซ่บๆ อืม แซ่บแห้ง ขออภัยด้วยค่ะเสียงประมาทเพิ่นมาเก็บขยะ อืมพี่น้อง แซ่บคือเพิ่นว่าอีหลีพี่น้องจ้าน้ำปลาหวานแม่ กินหมักม่วงนี่มันต้องมีเสียงจับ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 ดิพี่น้องมันค่อยแซ่บ อืม น้องจ้า อืม เลียมือพร้อมแซ่บ มะม่วงนี่ส้มเด้อพี่น้อง อืม อืม สุดยอด ไม่ว่าต้องมีคนน้ำลายแตกนำแม่แน่ อืม ฮ้อนพี่น้อง อืม มันแฮงกินมันแฮงแซ่บแม่จ้า น้ำปลาหวานนี่กินหยุดบ่ได้เลยพี่น้อง อืม อืม ทานก่อน <laughs> ช่วยกาไก่ อืมเปรี้ยว โอ้ย <coughs> แมงวัน อืม มะม่วงส้ม อืม หยุดอยู่ก็ไม่น้อง ป้าดพี่น้องจ้า บักม่วงเต็มจานเหลือสามชิ้น อืม เดี๋ยวเอามาเบิดมันแซ่บ มะม่วงนี่ส้มอยู่เลยค่ะ แต่ว่าผสมด้วยพี่น้อง ส้ม แต่มันเข้ากันกับอันนี้มันกินได้ แซ่บ อืม อืม ครับ ชิ้นสุดท้ายค่ะ อืมพี่น้องแซ่บอีหลี แห้งกินแห้งแซ่บ อืม เยิ้มๆเลยค่ะทุกคน อืม ยังเหลือค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะพากินหมักม่วงแซ่บๆพี่น้องน้ำปลาหวานหืมแม่นี่นึกว่าแม่นี่สิกินบ่เบิดพี่น้องจ้าเต็มจานไหมพี่น้อง สิบ่ขี้เกียจซะบ่บัด <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็กำลังใจทุกกำลังใจด้วยค่ะที่เขามาชมอ่าช่องเมนี่ชาแนลนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เมนี่นะคะเด้อจังใดก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องนะเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าบ๊ายบายอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะ